ทุกคนรู้ไหมคะว่าผู้คนส่วนใหญ่ชอบดื่มน้ำชา แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ากากชาสามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้อีก เช่น ช่วยในการบรรเทาผิวแพ้แดด ดังนั้นทางเราก็ได้มีแนวคิดที่จะทำผลิตภัณฑ์สครับผิวขึ้นมาที่มีกากชาอยู่ในสครับ สครับแตออ มีส่วนผสมดังนี้ กากชา ขมิ้น มะขาม เกลือสปา สรรพคุณกากชา กากชาช่วยบรรเทาอาการแพ้ ผิวไหม้แดด เพิ่มความชุ่มชื้น เพิ่มกลิ่นหอม และยังช่วยลดกลิ่นได้ด้วย ขมิ้น ช่วยในการลดริ้วรอย ทำให้ผิวกระจ่างใส และมีฤทธิ์ต่อต้านเชื้อรา มะขาม ช่วยกำจัดรอยหมองคล้ำ ลดความหยาบกร้านตามส่วนต่างๆของร่างกาย และส่วนผสมสุดท้าย เกลือสปา เกลือสปาทำให้ผิวเนียนนุ่ม ไม่แห้งกร้าน และยังทำให้ผิวกระจ่างใส พันธมิตรในการทำสครับแตออ โดยจะมีร้านน้ำชา เกษตรกร และร้านขายกระปุกหรือผลิตกระปุก กิจกรรมหลัก โดยจะติดต่อขอซื้อกากชาจากร้านขายน้ำชา ติดต่อซื้อขมิ้นและมะขามจากเกษตรกร จากนั้นนำขมิ้นมาบดละเอียด ส่วนมะขามใช้มะขามสุก แกะเปลือกและเมล็ดออก และซื้อเกลือสปา ความสัมพันธ์กับลูกค้า โดยเราจะให้ลูกค้าเข้าติดตามทางเพจ พร้อมรีวิวการใช้งานจากลูกค้า และให้ส่วนลดเพื่อมาซื้อครั้งถัดไป มีขนาดทดลองเพื่อมาร่วมสนุกกิจกรรมในเพจ ช่องทางที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงทางออนไลน์ ตัวแทนจำหน่าย ฝากร้านเครื่องสำอาง มีการรีวิวผลิตภัณฑ์จากผู้ใช้จริง กลุ่มลูกค้าโดยจะมีนักเรียน นักศึกษา พนักงานออฟฟิศ และลูกค้าที่แพ้สารเคมี
โครงสร้างต้นทุน ต้นทุนแปรผัน วัตถุดิบ ต้นทุนคงที่ กระปุก ต้นทุนที่จ่ายเพียงแค่ครั้งเดียว การจ้างโปรโมท และอุปกรณ์การผสม รายได้หลัก ส่วนประกอบต่อ 50 กระปุก กากชา 750 กรัม เกลือสปา 10,000 กรัม 450 บาท มะขาม 500 กรัม 40 บาท ขมิ้น 250 กรัม 12 บาท กระปุก 50 กระปุก 500 บาท ต้นทุนแต่ละกระปุกตกอยู่ที่ 20 บาท 4 สตางค์ จะขายกระปุกละ 99 บาท 230 กรัม กำไรที่ได้ 78 บาท 96 สตางค์ต่อกระปุก แสดงว่าต้นทุน 1,002 บาท ได้กำไร 3,948 บาทต่อ 50 กระปุกค่ะ
จากการค้นหาสถิติจากเว็บไซต์ มาร์เก็ตติ้งกรุ๊ป จะเห็นได้ว่า ธุรกิจในการดูแลผิวขยายตัวถึง 42%